ล่าสุดกับทางด้านคุณจุ้ยนะคะคุณจรณเวท ศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะทางด้านบริษัทคลาสสิกออสริสฟิวเจอร์ในส่วนของฟิวเจอร์ S50 ซีรีส์อยู่ใครที่ตามมายันกันแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวตามกับคุณจุ้ยกันเลยนะคะนักลงทุนค่ะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
S50 ซีรีส์อยู่แท่ง1ชั่วโมงจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ค่ะ
ก็ดีครับดี
แท่ง1ชั่วโมงใครรันมาจะต้องอย่างไรต่อ
ก็ใน time frame 1ชั่วโมงก็ยังแนะนำให้ถือ long ต่อไปนะครับ
Stop loss ค่ะ
Stop loss ตอนนี้ยกมาอยู่ที่908นะครับ จากเมื่อวันก่อนเนี่ยอยู่ที่900ยกมาอยู่ที่908
ค่ะ
ส่วนคนที่เทรดเล่นสั้นโอ้โหคือโซนแนวรับเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย
ฮะ
913 916แนวต้าน919 922ครับผมเมื่อเช้าทันกันหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่เบรกมาตรงไหนพี่ไม่แน่ใจ
โล โล 916เปิด916โล916อ่ะแถวๆตรงนี้พอดีอ่ะราคาปิดเมื่อวานใช่ไหม916อ่ะใช่
ใช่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 
ครับผม
อ่ะถือ run trend ไปเรื่อยๆเนาะอ่ะ
ใช่ส่วนใน Time Frame Daily Stop เขาก็ยกมาเหมือนกันนะตอนนี้ขา long Time Frame Daily ยกมาอยู่ที่903นะฮะ Stop ครับ
โอเคอ่ะได้เลยตอนนี้ตัว average to rent เป็นยังไงเริ่ม slow down หรือยังหลังจากที่วิ่งขึ้นมาเมื่อสักครู่ปึ้ง
ก็ ถ้าใน Time Frame 1ชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใน Time Frame 1ชั่วโมงก็แนวโน้มเขาขึ้นแนวโน้มเขาขึ้นนั่นแหละนะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แนวโน้มเขาขึ้น
ความแรง ยังขึ้นอยู่ ก็เริ่มที่จะมีเสถียรภาพแล้วใช่ไหม
นี่
<laughs> ไม่พุ่งหรือเปล่าที่ลงมาตึ้งตึ้งตึ้ง
เสถียรภาพเสถียรภาพคืออะไร
ค่ะมันลงมาตึ๊ดตึ๊ดที่มันลงมาแล้วก็ตัวเขาเรียกมันวิ่งวิ่งมาแล้วก็ยืนยืนอ่ะค่อยๆขยับ
หมายถึงชุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ออกข้างออกข้างแล้วก็ปั้งเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อเช้า
มันคงใช้คำว่าเสถียรภาพเนี่ยไม่ได้ แต่ต้องบอกว่า
อ๋อใช่เลย
แต่ต้องบอก เสถียรภาพมันในมุมผมนะมันก็ไม่ได้บวกไม่ได้ลบอะไรนะมันก็คือเป็นสภาวะเฉยๆ
ฮะ
นะครับทีนี้เนี่ยความผันผวนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
อ๋อ
ก็นัยยะของมันก็คือ มันก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆ คือขึ้นด้วยความ
ค่ะ
อ่ะสำหรับตอนเนี้ย ชั่วโมงละ3จุดเนี่ย ก็โอเคอ่ะ
อ่า
นะมันก็ไม่ได้แบบพีคเกินไปหรือไม่ได้เฉื่อยชาเกินไป
เวียง ไม่ได้เวียงเยอะ
อืม ครับผม
ก็ค่อยๆขึ้นนะฮะโอเคทำเป็น1 ชั่วโมง3.3
ใช่ใช่
จุดนักทุนอ่ะ ประมาณนี้ ส่วนนักทุนถามว่าบ้านปูติดอยู่ทัวร์ได้ไหมคะมีนักทุนติดอยู่ทัวร์ได้ไหมตอนนี้ค่ะ
บ้านปูติดอยู่ก็ถั่วได้ฮะ
อืม
ถั่วได้ฮะเพราะว่า ก็ อยู่โซนล่าง ไม่ เพิ่งวกกลับมาไม่เท่าไหร่เองแค่ จากโลเท่าไหร่5 บาทเพิ่งวกมาได้แค่2 บาทเอง นะฮะ ก็เฉยๆคำว่าเฉยๆหมายถึงก็ถั่วได้ครับผม
อืม ทำ frame อะไรฮะอยู่โซนล่างทำ frame day มันลอยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ ไม่รู้เราคือต้องไปดูต้นทุนฮะถ้าต้นทุนบอกว่า16 บาทอะตรงนี้มันก็ต้องถั่วได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรือต้นทุน12 บาทตรงนี้ก็ต้องถั่วได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแต่ถ้าบอกว่าต้นทุนอยู่8 บาทจะถั่วตรงนี้ก็ไม่จำเป็นครับ
อ่าค่ะค่ะ ได้เลยนี่บ้านปูนะฮะ มีหุ้นอะไรมั่งขอคำถามหุ้นมานักทุนฝากคำถามมาได้ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่ติดนะฮะส่วนหุ้นที่ได้กำไรอย่างเช่น BDMS 27 บาทตอนนี้มัน31แล้วจะ ขายกำไรหรือยังไง หรือจะถือแบบไหน BDMS ค่ะ
ก็ตอนนี้ BDMS นะฮะ stop อยู่ที่29.25 บาท
ค่ะ
นะครับก็ถือต่อไปครับ
ได้เลย ต่อไป หุ้นแอดไว้อ่ะหุ้นตัวนี้มีคนตามเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีอะไรเหรอ
แอดไว้ที่ไม่ใช่แอดวาน
ใช่ใช่ สเปรย์
ก็ มีของถือต่อไปฮะ stop 5.70 บาท
มีคำถามอื่นอีกไหม BRR
บีโอ้น้ำตาล
ใช่ใช่เหมือนกัน
น้ำตาลในตลาดโลกนะวกกลับในภาพใหญ่เลยนะฮะ
วันก่อนคุณจุ้ยก็บอกแล้วเมื่อ
อืม ใช่
วันที่เจอพี่วันก่อน
ครับก็ มีของก็ถือครับไม่มีของอยากซื้อก็ซื้อครับ
BRR
BRR
โอ
แล้วก็อีกตัวอะไรนะ
้ เต็มแท่งเลยอาทิตย์นี้
KSL ป่ะ
KSL
เหมือนกันทั้งสองตัว
อืมอ่ะ ซื้อได้นะฮะนั่งถึง อ่ะต่อไปสเป้ค่ะสเป้
เซเป้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ
ต่อไป Land and House ค่ะอันนี้ถามทุกวันเลยนะหุ้นตัวนี้มีคนตามทุกวันเลยเนาะ
แลนด์แอนด์เฮามีของก็ถือไม่มีของอยากซื้อ
ค่ะ KTC
KTC กลุ่ม
อืม
ไฟแนนซ์ไม่ ก็ถือครับถือไป
ค่ะค่ะอืม
stop อ่ะบอก stop นิดนึง stop 4575ครับ
อืม อืมค่ะ ต่อไป CKP Power
CKP ผมใช้คำว่าอยู่ในโซนสะสมครับผม
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหซื้อแล้วราคามันจะขึ้นเลย ไม่ถึงขนาดนั้นนะมันยังอยู่ในโซนสะสมครับ
อืมยังไม่ไป RCL ฮะ
คือถ้าจะซื้อก็ต้องใจเย็นครับผม
อืม อึดๆนะมันไม่ไป RCL ค่ะ
วันนี้หุ้นเดินเรือมาแล้วหลายคนรอคอยเมื่อไหร่จะมาวันนี้มาแทบจะ
คุณจุ้ยชอบ
ยกแผงเลย
อืม
นะครับ RCL มาแล้วนะครับก็มีของถือไม่มีของ อยากซื้อติดดอยก็ถัวนะฮะแล้วก็หนึ่งตัวที่วันนี้ผมจะมาแนะนำ
อืม
Single Stock Future ก็คือ PSL เพิ่มเข้ามาใหม่
หุ้นประจำตัวคุณจุ้ยเลยนะเนี่ย
ในแผงหุ้น
หุ้นในดวงใจคุณจุ้ย
ของผม ใช่
PSL
นะครับก็ไปดู Time Frame ใหญ่กันครับ Time Frame Monthly เนี่ยอยู่โซนล่าง
อืม
นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีการเบรก9บาท ขึ้นมาได้รอบหนึ่งช่วงเดือน5เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนี่เบรกชุดนี้นะฮะเสร็จปุ๊บ throw back ครับ การ throw back คือไม่หลุด low ตรงนี้
อืม
น่าสนใจ monthly เป็นชุดวกกลับได้เลย ใน time frame weekly นะครับ รอจังหวะนี้แหละรอจังหวะที่เขาแบบ throw back กลับมาแล้วเฮ้ยไม่หลุด low ตรงนี้นะ
ฮะ
แล้วก็สามารถที่จะ ค่อยๆขยับขึ้นมาได้มาพร้อมกับ volume ด้วยใน time frame weekly
อืม
ไปดู daily นิดนึง ใน time frame daily นะครับ ชุดนี้ชุดนี้ทั้งชุดเลย volume เบาๆ แล้วก็จังหวะที่ก่อร่างสร้างตัวเนี่ย volume ขึ้น แล้วก็วันนี้ดูอาการแล้วก็น่าจะปิดเหนือโซนที่พอเบรกแล้ว follow อ่ะ
ฮะ
นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็แนะนำ follow
ค่ะ อ่ะ
stop สำหรับ PSL อยู่ที่ 8.15 บาทครับผม
อืมอ่ะ อ่ะเขาบอกพี่ม่อนลืมแอดไว้เหรอ นอกสายตาเนี่ยนอกสายตาพี่ม่อนเนี่ย
แอดไว้ไปแล้วเมื่อกี้นี้
<laughs> หลุด เออไปแล้วนะโอเคต่อไปBEC ติดอยู่ฮะช่อง3
BEC ติดอยู่ก็ถือครับผม
ค่ะต่อไป IVL หรอครับ
IVL ถือได้ไหมถื
โอ้ 80 เลยนะ Overbought
อไป
อุ้ย Time Frame Day อะ RSI แบบโอ้
ทำไมฮะ
บ้าคลั่งไปแล้ว81แล้วนะ
กลัวไหม
กลัว
อ่ะกลัวผมลบทิ้งครับ
กลัวยางแตก
ลบทิ้ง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  ไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปดูมัน
<laughs> กลัวยางแตก เราดูอะไรอ่ะ
ถ้ากลัวลบทิ้งก็ไม่ต้องดูราคาตราบใดที่มันยังไม่ลงมันก็จะขึ้นไปเรื่อยเพราะนั้นอะไรที่ส่งสัญญาณให้เรากลัวลบทิ้งลบให้ลบให้
อ่า อ๋อโอเค
โอเคไหมฮะไม่กลัวแล้วนะครับ
อ่าโอเค โอ้โหเป็นหุ้นที่แบบ ไม่อยากพูดถึงนะฮะอ่ะต่อไป มีอะไรอีกนะ PSR คุณจุ้ยพูดไปแล้วเนาะ อ่ะมีใครอีกอ่ะ
ครับผม
iNet อ่ะ
iNet
คุณรัฐบาล
iNet ก็ได้ครับผม นะฮะ monthly weekly อยู่โซนล่างแล้วก็ week นี้ volume เข้า
อื
week นี้
ม
volume เข้ามาพร้อมกับ การ break ใน time frame daily ด้วยครับ
อืม <laughs>
สวยนะ
อืม
stop 4.60 บาทครับผม
ค่ะ iNet นะ อ่า ก็ stop เท่าไหร่นะ4.60 บาท
4.60 บาท
อืม โอเค อ่ะ บอกคุณชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ แหมกำไรก็น่ารักกันทั้งนั้นแหละทุกคนแหละ
กำไรก็น่ารักกันทั้งนั้นเลย
แต่เมื่อไรเองติดเองตายนั่งดำข่าวเองเยอะอะไรเงี้ย โดนด่าอย่างนั่นแหละ นักเกียรติทำไมไม่โกนอะไรเงี้ยโอเค ต่อไปคุณช่วยครับขอดารับโคโคโค่ค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่รับครับ
ไม่รับครับ
อินทัสค่ะอินทัสเอบีอ๋อมีเยอะนะถ้ามาเดี๋ยวขออนุญาตตามคิวกันแล้วกันเดี๋ยวพี่มันย้อนกลับมา
อินทัชมีของถือ
อืม
stop 89.25 บาทครับ
คามาคามา
ไม่ซื้อครับ
ค่ะต่อไปอะไรอีกอ่ะ A V A T E M G ทีม G ทีม G
TMG ก็ถือครับผม stop
อืม
ให้ดูที่4.70 บาทครับ
ค่ะต่อไป AAV
AV ถือครับ stop 2.54
ครับสปา
สปา
SP ค่ะ
monthly มา test แถวแถว 6 บาทแล้วก็เด้งกลับ
อืม
อย่างนี้ฮะสำหรับสปาเนี่ย
ค่ะ
เป็นชุดของการเด้งกลับใน Time Frame Monthly หลังจากที่อาการไม่ดีที่หลุด7.60 บาท ตรงนี้
อืม
นั่นหมายความว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปติดไอ้เจ้าตัวแนวรับที่มันหลุดมาอาจจะไปติดตรงนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน Time Frame Monthly บอกว่าเอ้ยอย่าคาดหวังเยอะนะครับ อย่าคาดหวังเยอะ ใน Time Frame Weekly ก็เช่นก็มีแนวต้านใหญ่แถวๆเนี่ย ใกล้ๆ8 บาท
อืม
นะครับ ก็ยังลุ้นถือได้ stop 6.95 บาท
ค่ะ
แล้วก็ไปเล็งๆขายแถวๆ8 บาท อย่าคาดหวังเยอะ ส่วนคนที่ไม่มีของและอยากจะซื้อผมเฉยๆนะ ไปดูตัวอื่นดีกว่า
ค่ะอ่ะมีคำถามพี่ม่อนลืมมานานติดมานานหลายปีแล้วด้วยบีแลนขึ้นจากหลุมหรือยังบีแลน
บีแลน
ขึ้นจากหลุมหรือยังขึ้นมานานแล้วนี่
ก็
หลุมที่50ตังค์
ถ้าถามว่าขึ้นมาจากหลุมหรือยัง ใน Time Frame Monthly เนี่ยโอ้ผมว่าได้ลุ้นนะรอบนี้
อืมก็ จะ เออ เตรียมขึ้นเตรียมขึ้นจากหลุมแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าปิดเดือนนี้นะฮะ ปิดเหนือ71ตังค์โอ้มันค่อนข้าง confirm การฟื้นมาจากหลุมเลยแหละ
จากหลุมอืม
ใช่ ส่วนใน Time Frame Weekly นะฮะ ปิดบวกมา 4-5 week แล้วนะ
หลายวีคแล้วนะ
ใช่ใช่
อ๋อจาก 50 ตังค์นะ
ใน Time Frame Daily บอกว่า เอ้ย ก็ถือต่อไปสิ stop เนี่ย64ตังค์
ถัวได้ไหมล่ะถ้าคนติดอ่ะ <laughs> ดูทำหน้าอย่าลืมตัวอย่าลืมตัวแบบหน้าแบบไม่เอาอ่ะอ่ะเชิญ
อื
นักทุนบอกติดหลายปีแล้วดีดัก
ม คือถ้าสมมติว่ามีเงินเหลือ
น่าจะติดตั้งแต่
ผมว่าไปดูตัวอื่นดีกว่าไหม
วิ่งเร็วกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้ามีเงินเหลือไปเอาตัวไหนเอามาถัวแทนบีแลน
โอ้มันมีหลายตัวแหละใน
ประกาศครั้งที่หนึ่งใครติดบีแลนเงินเหลือไม่ต้องไปถัวหุ้นบีแลนแต่ไปซื้อตัวอื่นแทนตัวไหนอ่ะคุณจุ้ยเลือกมา
โอ้โหเอาตัวไหนดีอ่ะ เอาอะไรดี เออเอา PSL ก็ได้ เมื่อกี้นี้ที่เราคุยกัน
มันเร็วใช่ไหมคะมันเร็วกว่า
ใช่ใช่ใช่
ตังเหลือเอาไปซื้อหุ้น PSL แทนถัวบีแลนนั่นเองนักทุนได้ค่ะคุณจุ้ย มีคำถามเยอะเลยนะนักลงทุนในช่วงนี้หุ้นขึ้นนะฮะก็ติดตาม ข้อมูลเรื่องราวของการลงทุนกับ Business Line Life ผ่านช่องทาง YouTube Channel ตรงนี้นะคะ ก็ว่ากันส่วน BLA น่าจะไปต่อใช่ไหมฮะส่งท้ายคำถาม
ถือครับผมนะฮะ
ครับผม
มีของถือต่อไปครับผม BLA
ถือต่อนะครับ
ถือต่อครับ
ตอนนี้หุ้นตัวใหญ่จากโซนล่างมีบ้านปูนะฮะถ้าติด บริเวณ10กว่าบาทสามารถถัวได้แต่ถ้าติด8บาทไม่ต้องถัว BDMS ยืนปตท.สผ.ยืนปตท.ยืน ก็ KBank กลุ่มแบงก์ก็น่าจะยืนแล้วนะ TTB นะ จุ้ย
กลุ่มแบงค์เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะกลุ่มแบงค์หลังจากที่เมื่อวานนี้ ตกใจเฟดลดดอกเบี้ย นะฮะ ก็แสดงว่า ผลกระทบ ความกลัวเฟดลดดอกเบี้ยมีแค่เมื่อวานเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นว่า ผลกระทบตรงนี้มันทำให้หุ้นแบงก์ตกใจมากน้อยแค่ไหนสรุปตกใจได้แค่เมื่อวาน หลายคนถามผมเหมือนกันส่วนตัวเข้ามานะครับว่าเฮ้ยกลุ่มแบงก์ซื้อหรือยังผมบอกเฮ้ยรอก่อน พอตื่นเช้ามาวันนี้อ้าวเมื่อวานแค่ก็แค่นั้นเอง เนี่ยวันนี้ผมจะบอกว่าซื้อได้
ค่ะ ถือได้ซื้อได้ ประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากเลยคุณจุ้ยเดี๋ยวคำถามไปต่อในช่วงหน้านะช่วงนี้ต้องลาคุณจุ้ยไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลุ่มเรือมาจริงๆนะคะนักลงทุนใคร